เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปไหนอะพาไปไหน
ลงเรือเลยเอานะ
พาไปไหน
เดี๋ยวรู้เอง
เธอมีเรือเป็นของตัวเองเหรอ
มีนี่จอดรออยู่นี่แล้วใช่
ของเธอเองจริงๆใช่ไหม
ลงเรือน้อยลอยวน
ฉันเนี่ยตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะปลาแดดเดียวแม่งร้อนปิ๊ดรอเธอขายเธอซื้อคันใหม่เลยฉันจะรอซื้อต่อ
ไม่ต้องหรอกไปด้วยกันไม่ต้องซื้อ
Near far wherever you are
จริงๆอยากได้ซีนไททานิคครับ
อ๋ออย่ามา
ไม่ซีนที่เรือล่ม
สงสาร จะพระเอกชื่ออะไรนะ
แจ็คดอลัม
เฮ้ยเล่นเองด้วย
ไม่ประคอง กลัวล้ม
อาหารอะไรที่เธอชอบกินที่สุด
อาหารญี่ปุ่น
เธอชอบกินอาหารญี่ปุ่นเพราะกินแล้วไม่อ้วนถูกป่ะ
ใช่ กินแล้วมันไม่มีแฟต
ข้าวไข่เจียวกินไหม
แพ้ไข่ก็เลย
จริงเหรอ
ไม่ค่อยกินแล้วใช่แพ้ไข่แพ้นม นมวัวนะ เฉพาะนมวัวเท่านั้น
แหมฉันนึกในใจโอ๊ยอดเลย เฉพาะน้ำวัวได้อยู่
เฉพาะนมวัวเท่านั้นอันนี้คือแซลมอนลุยสวน
เธอ
Thank you
ไม่ต้องอิจฉาดิฉันนะว่าได้กินข้าวกับก้องดิฉันเป็นนางหนองก้องตลอดตอนอยู่ The Voice นี่ก็หรือถ่ายรายการถ่ายละครด้วยกันเนาะ
อืม
ต้องแกะปลาทูให้กินเธอเป็นคนที่ชอบผู้หญิงไว้ผมปล่อยผมยาวใช่ไหม
ชุด ใช่
ใช่ป่ะทำไมอะ
ใช่มันดูแบบว่ากระเซาะกระเซิงดี
เวลาฉันยีผมนี่แหละเธอบอกอะไรทรงเนี้ยดี
เวลาแบบกระเซาะกระเซิง
ไม่ใช่กระเซาะกระเจิงอะหัวกระเจิง
อย่างเงี้ยเท่มากเลย ดู
เฮ้ยอันนี้แหละ
เธอก็ขับได้
ว้าฉันแบบอะไรวะกีฬาหวาดเสียว
มันไม่มีอะไรเลย มันนั่งเข้าไปแล้วเธอก็กดคันเร่งมันก็ไปแค่นั้นเอง
ไหนจะหยุดยังไง
อยู่ก็ปล่อยคันเร่ง
ปล่อยมือ
แค่นั้นเอง
<laughs> หยุดก็ปล่อยคันเร่งแล้วมืออย่างเงี้ยเป็นคนตกน้ำไม่ไหลนะ
ตกไฟไหม้ไหม
ตกไฟอาจจะไม่แต่ตกน้ำไม่ไหลเลยเพราะว่าตัวเป็นทุ่นมาก
เพราะว่า
<laughs> ลอยอยู่ข้างบน
อันนี้คืออะไรครับ
ก้อยเนื้อทูน่าอะโวคาโด
ก้อนเนื้อ
ก้อยเนื้ออุ้ยไม่ใช่ก้องแล้วก้องไม่ก้อยทูน่าไม่ใช่เนื้อ
ก้อยเนื้อ ก้อยแล้วก้อยเนี่ยมันคือไง
ก้อยคืออาหารอีสานเราไปสับ
อ๋อเอาปลาทูน่าดิบๆไปสับ
เหมือนลาบดิบเป็นไงก้องอร่อยไหม
ใช้ได้
กินอันนี้อิ่มแล้วอย่าเพิ่งอิ่มมากนะเดี๋ยวไม่มีช่องท้องเหลือไว้กินฉัน ก้องบอกว่า เอาไปทาไอ้นี่ก่อนนะแล้วเข้าเตาอบ ใช่ไหม
ต้องล้างท้องมาเลยอ่ะ
รับชมต่อได้ที่ MY CHANNEL Official คลิกลิงก์เลยค่ะ